สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง โดนัทยังมีรู ลุงตู่ยังมีเรา อดีตบิ๊กสรพคาดหลังเลือกตั้งไทยยังคงมีนายกแค่ ยี่สิบเก้า คน เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลโทนันทเดชเมฆสวัสดิ์อดีตหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการพิเศษ ศูนย์รักษาความปลอดภัยแห่งชาติ หรือสรพ โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่า โดนัทยังมีรู ลุงตู่ยังมีเรา การนับลำดับการเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยนั้น จะเริ่มนับลำดับตั้งแต่ตอนเป็นครั้งแรกเท่านั้น จะเป็นอยู่กี่สมัยก็ยังอยู่ในลำดับเดิม เช่น กรณีนายกรัฐมนตรีไทยคนที่สามคือจอมพลป.พิบูลสงครามนั้น มีระยะเวลาดำรงตำแหน่ง แปด สมัยไม่ติดต่อกัน จากสมัยที่หนึ่งแล้วไปหยุดเอาตรงสมัยที่สามในช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อเวลาผ่านไปอีกประมาณ ห้า ปี จอมพลป.ถึงได้กลับมาเป็นอีกสมัยที่สี่ แต่การนับลำดับจอมพลป.ยังคงเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สี่อยู่เช่นเดิม พลเอกประยุทธ์ปัจจุบันเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า ดังนั้นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปจึงควรอยู่ในลำดับที่ สามสิบ ซึ่งอีกประมาณ สาม เดือนก็คงจะรู้ว่าใครจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ วันนี้ไปกินข้าวที่ร้านอาหารแถวถนนรามคำแหงซอย หนึ่งร้อยยี่สิบห้าทับหนึ่ง ติดคลองแสนแสบ ในซอยมีบ้านไทยเก่าสวยมากอยู่สามหลัง ผมได้ยินเด็กๆที่กำลังเล่นกันอยู่ในซอยตะโกนว่า โดนัทยังมีรู ลุงตู่ยังมีเรา ผมก็เลยสงสัยว่าหลังเลือกตั้งแล้วเราน่าจะยังคงมีนายกได้แค่ ยี่สิบเก้า คนเหมือนเดิมสักกระมัง Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ